วายกี่ว้าว
ไม่มีคิว
กายกาย กายทุกคนสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วใน Pokémon unite วันนี้ทุกคนน่าจะทำงานวันแรกเป็นไงบ้างครับ งั้นไปดูเลยดีกว่า Metagross เพิ่งเล่นกายที่2เอง อาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็น ไอเทม เอาถึกๆหน่อยดีกว่า Attack Weight เอาออกดีกว่า เอาเป็นอะไรดี อยากได้ถึกๆหน่อย Chaos Call Shield Chaos ดีกว่า โอเคอย่างนี้ก็ได้ เป็น HP หรือ Attack ดีวะ เอา HP ดีกว่าลองดู เจ็บไม่เอาเอาเป็น โอเรเจอร์ดีกว่าทุกคนได้เล่น Metagross กันนะครับ Go มี defense ทีมข้างๆกบอยู่ ฮิปปี้มาล่างโอเค ลองเล่นไปแล้วมันไม่ค่อยเก่งหรือว่าเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้ อีวุยมาดัน เก็บมันอย่าปล่อยอย่า ปล่อย เรียก โอเค ไปกลับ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  กลับ ไงมีไม่คิว อะไรนะอะไรนะ3-1เอาเลยเฮ้ยมาแล้วโซลาเอาโซลาก่อน โซลามันมี damage หนีดีกว่าหนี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 ไปกันสับ เฮ้ยชี้ กดผิด ไอ้ตัวเนี้ยแท็กโก้มันเข้าไปแล้วมันจะดึงตัวเราเข้าไปอีกที ไม่เข้าไม่มี ไม่ก็รอเลย ถอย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  ไม่มีแก้ม ตายถอยดีกว่าถอยถอย ถอย ถอยจ้าถอยจ้า แป๊บหนึ่งไลฟ์คืออะไร กาย เจอมิมิคิว เอา ตายแล้ว มีเจ็ควัดก้อนนะ มันมาสามอ่ะมาช่วยกันหน่อย เอาอันนี้ก่อน แมทมันแรง เยี่ยม ถอยนะหรือจะบุก เราละไอ้โซลาร์ ได้อยู่ได้อยู่โอเค เยี่ยม เดี๋ยวอัพพอดีไม่ทันละ เอามัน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  เอาไอ้ท่าที่มันเอาดินขึ้นมาคือท่าอะไรเห็นคนรีวิว หรือว่าเป็นคอมโบยังไงไม่รู้เหมือนกัน ตายเลย ตายจ้า ถอยกลับ
みんな、
เฮ้ย
こんにちは。
What are you doing?
ไม่ทันอ่ะกายไม่ทัน ถึกจังอะ เราไม่มีใจมือ หนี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  กายกาย กายกายกาย มาห้าตัว ทีมเราไปไหนอะตายหมดแล้ว อ๋อ ฟิฟฟี่ฟิฟฟี่เลสดอน ลีออน มีไหมไม่มีแล้วเว้ยถอยถอยถอยซ้าย ก็คอสไม่มา ถอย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  กายกายชี้ อะไรง่าย เดี๋ยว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  เซดอน เซดอนเจอเลยคอซ่าก็คือ เซดอน เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย เคลียร์เลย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  โอเค ได้โซลาร์ เลสดอนเลสปีปี้ได้เฮ้ยซูเปอร์ ขอบคุณ ไปละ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  ไปไม่ได้มันดักอยู่ รอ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 อีกก่อน เอาดิ เอาดิ เอามาเอามา มีใครได้ดังยัง เลื่อนหน่อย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  ขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อย โอเคถอยถอยถอยโซลาร์บน ถอยดีกว่าการป้อมดีกว่า เติมเลือดก่อน เอเลออนธรรมดา ชนะไหม อู้ชนะเว้ย ต้องกดไลค์ปิ๊ปปี้หน่อย เล่นดีอะ อีกการหนึ่งครับทุกคน เป็นตัวอะไรดีอะอีกการหนึ่ง ทีมอะไรดี เอาเป็น กบดีไหม เออกบบ้างดีกว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยเอาเป็นกบ เปลี่ยนเป็นไอเทมเนี่ยลองดู ไอเนี่ยอะไรนะ ชาร์จิ้งชาร์มอะกบมันต้องเดินอยู่นะเนี่ยสายวอเชอร์จูริเคน เอาอันนี้ เป็นโบแดงดีกว่า โอเค แท็ก โอเค มีใครมาล่าง ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย อีวี่กับ นากราเซียป่ะตัวนี้ ตัวน้ำแข็ง ตัวกลางตัวกลาง ไม่ได้เชี่ย โอ้ยตายด้วยตายเชี่ย ถอย เฮ้ย ไอ้บิกาจูสายฟ้า โอเคเป็นดับเบิลที เฮ้ยอินโนเมียก้อน เกือบตาย ขอแล้วกัน เอานกไปที่จะแยก ตัวนี้กัน ให้กราเซียไป โอ้เดียวเลเวลอัพละ
ทันไหม
ทัน ทันอยู่ แต่จะรอดไหม รอดอยู่เว้ย โอเค โอเคอ่ะ ปิกาจู โอ้ยตายชิ โอเค มิวทูมาอีก
ไม่โดนว่า
โอเค ไม่โดนโว้ยปิกาจู ตายโอเค ยิงกูเหรอจ๊ะตาย เซตอนเก่งนักหรอ กดไม่ปิด โอเค เอาชนะเลย เคลียร์การมียักษ์อยู่ GG กดไลค์ให้กดไลค์ให้ งั้นนี่การหนึ่งละครับ การหนึ่งแล้วกัน การนี้สั้นไปหน่อย 1,300แล้ว อีกไม่กี่วันน่าจะรีแรงแล้วล่ะ ให้ตัวอะไรดีนะ นี่ดีกว่าจากกระเพรา โอเคแบบนี้แหละ ไปกลาง ชื่ออะไรนะเจน9แมวเจน9ชื่ออะไร จำไม่ได้ ลาพาสจะมาดังอ่ะ อยู่เนี่ย มาดิมากันดิ มากันดิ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  ไม่อาการนะได้ฟรีเลย โอเค ป่ามาแล้วระวังนะ ระวังนะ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  ถอย โอเค คนที่สาม กบมาเหรอจ๊ะมาดิเข้ามาดิ ต้องเรส ไม่โดนตายน่าจะได้ โอเค กบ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  ตายกันหมด เยี่ยม ตาลักมา ตายนะครับ เยี่ยม เยี่ยม อ้าวยอมแพ้อีกแล้ว โอเคสุดยอดทีม ชนะแบบยอมแพ้ สองรอบแล้ว โอเคกดไลค์ให้ทุกคนเลย ทีมเล่นดีอ่ะ โอเคไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากที่มาดู อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บาย